เรียนเทรดฟรีนะครับเวอร์ชั่นสรุปเข้าใจง่ายที่สุดจบภายใน 3 EP นะครับในวิดีโอซีรีส์ชุดนี้นะครับผมจะทำการย่อยความรู้ทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการเทรดเนี่ยให้จบภายใน 3 ตอนนะครับท่านใดที่สนใจเรื่องการเทรด Forex หรือเทรดทองคำก็ตามนะครับแล้วไม่รู้จะศึกษาที่ไหน สามารถมาศึกษาในวิดีโอซีรีส์ชุดนี้ได้นะครับจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับตั้งแต่เรื่องเทรนด์นะครับไปจนถึงแนวรับแนวต้านแล้วก็การเข้าออเดอร์และก็การ SL นะครับผมทุกอย่างเนี่ยจะถูกสรุปจบภายใน 3 EP นะครับท่านใดสนใจเรื่องการเทรดมาดูซีรีส์ชุดนี้ได้นะครับ ดูจบเนี่ยเทรดเป็นนะครับเราไปดูกันเลยครับ
คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้รอบคอบก่อนตัดสินใจลงทุน การซื้อขาย Forex และ CFD มีความเสี่ยงสูง ทาง 1Trader ไม่มีส่วนในการชี้นำ แนะนำชักชวนให้ลงทุน และไม่มีการระดมทุนโดยเด็ดขาด
สำหรับสไลด์ที่1นะครับเราจะมาดูคอนเซปต์ของการเทรดก่อนนะครับการเทรด คอนเซปต์ของมันคืออะไรนะครับผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆภายใน3บรรทัดนะครับกราฟนะครับจะสะสมแรงเพื่อทะลุผ่านแนวรับแนวต้านและวิ่งไปตามเทรนด์นะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของการเทรดทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมสรุปจบมาภายใน3บรรทัดนะครับมันคือธรรมชาติของมันเลยนะครับท่านใดที่จะเทรดให้ได้เนี่ย จำเป็นต้องรู้ทั้ง3บรรทัดนี้นะครับไม่ต้องจำก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปทำความเข้าใจทีละบรรทัดนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเราจะมาดูบรรทัดที่3กันก่อนนะครับนั่นก็คือเรื่องเทรนด์นะครับเรื่องเทรนด์เนี่ย ถือว่าสำคัญที่สุดในการเทรดนะครับการอ่านเทรนด์ออกเนี่ยมันจะทำให้เรานะครับ มีรากฐานที่ดีนะครับในการเทรดนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเมื่อเรารู้เรื่องเทรนด์แล้วนะครับอันนี้ EP ที่1นะครับที่เราต้องรู้นะครับการที่เราจะเทรดให้ได้เนี่ยเราจำเป็นต้องรู้เรื่องแนวรับแนวต้านด้วยนะครับแนวรับแนวต้านเนี่ยจะมีหลายชนิดมากนะครับแต่เรื่องที่ผมคัดมาสอนใน3 EP นี้นะครับเนื่องจากมีระยะเวลาจำกัดเนี่ยผมจะสอนแค่2เรื่องนั่นก็คือ เรื่อง Demand Supply และ FVG นะครับอันนี้ก็คือเรื่อง EP ที่2นะครับที่เราจะเรียนกัน EP หน้านะครับอันนี้ EP 1นะครับที่เราจะเรียนกัน EP นี้นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับการสะสมแรงนะครับ การสะสมแรงเนี่ยคือ EP ที่3นะครับที่เราจะได้เรียนกันนะครับเป็น EP สุดท้ายนะครับเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าการเข้าออเดอร์นะครับการสะสมแรงเนี่ยนะครับมันก็คือการเข้าออเดอร์ตั้ง TPSL นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมยังไม่อธิบายนะครับเดี๋ยวกักไว้ก่อนนะครับเราจะไปเจอกันใน EP สุดท้ายนั่นเองนะครับตอนนี้เนี่ย เรามาโฟกัสแค่ EP ที่ 1 ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องเทรนด์นะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับจำประโยคนี้เอาไว้นะครับ การเทรดทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยตั้งอยู่บนคอนเซปต์นี้นะครับ กราฟจะสะสมแรงเพื่อทะลุผ่านแนวรับแนวต้าน และวิ่งไปตามเทรนด์นะครับ อันนี้คือธรรมชาติของการเทรดทั้งหมดนะครับ อย่าลืมนะครับย้ำอีกครั้งกราฟจะสะสมแรง เพื่อทะลุผ่านแนวรับแนวต้าน และวิ่งไปตามเทรนด์นะครับ ดังนั้นเนี่ย EP นี้นะครับเราจะไปดูเรื่องเทรนด์กันก่อนนะครับว่าเทรนด์คืออะไรนะครับทำไมกราฟมันจะต้องวิ่งไปตามเทรนด์ด้วยนะครับบรรทัดนี้นั่นเองนะครับไปดูกัน เรามาดูความหมายของคำว่าเทรนด์กันก่อนนะครับเทรนด์เนี่ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องพูดถึงนะครับก่อนที่เราจะไปดู indicator ดูการเข้าออกนะครับ หรืออาจจะไปดู เครื่องมือต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราจำเป็นต้องดูอย่างแรกเลยนะครับ ไม่ใช่สิ่งเหล่านั้นนะครับ แต่เป็นเทรนด์นะครับ เพราะเทรนด์นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเทรนด์เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือแนวโน้ม เพราะฉะนั้นนะครับ การดูเทรนด์ก็คือการดูแนวโน้มนะครับผม การที่เราจะวิเคราะห์กราฟอะไรก็ตามแต่เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าแต่ละ กราฟนะครับมันมีแนวโน้มณปัจจุบันของมันอยู่นะครับ อย่างเช่นนะครับถ้าแนวโน้มของสินทรัพย์นั้นๆ แนวโน้มของกราฟนั้นๆ เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือการรอหาจังหวะเข้า buy ขึ้นไปตามเทรนด์หรือตามแนวโน้มของมันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้า การที่คุณจะเปิดกราฟเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเทรดคู่ไหนก็ตามแต่เนี่ยสิ่งที่คุณต้องดูนะครับอย่างแรกก็คือเทรนด์นะครับ เพราะว่าเทรนด์สำคัญที่สุดนะครับ ต้องอ่านเทรนด์ให้ถูกนะครับ ถ้าอ่านเทรนด์ผิดนะครับ ต่อให้ระบบดีแค่ไหน เทคนิคดีแค่ไหนนะครับ ก็มีโอกาสขาดทุนสูงมากนะครับ เพราะว่าคุณนะครับไม่ได้ไหลไปตามแนวโน้มนั่นเองนะครับ ถ้าแนวโน้มเป็นเทรนขาลงนะครับ คุณก็ต้องหาจังหวะเข้าไป sell นะครับ ถ้าแนวโน้มเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ คุณก็ต้องหาจังหวะเข้าไป buy เราจะต้องอ่านเทรนด์ให้เป็นก่อนนั่นเองนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับว่าเทรนด์มีอะไรบ้าง อ่ะเรามาดูแนวโน้มชนิดแรกนะครับ ประเภทแรกก็คือ up trend นะครับ หรือแนวโน้ม ขึ้นนั่นเองนะครับ แนวโน้มขาขึ้นเนี่ยธรรมชาติของมันนะครับกฎของมันเนี่ยมีอยู่ 2 ข้อนะครับ นั่นก็คือ 1 นะครับผม ราคายก high สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผม high ก็คือจุดสูงสุดนั่นเองนะครับ ถ้ากราฟราคานะครับมีการทำ high หรือจุดสูงสุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แบบนี้นะครับ high สูงขึ้นเรื่อยๆ high สูงขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้นะครับผม อันนี้ถือว่าเข้ากฎข้อหนึ่งของเทรนขาขึ้นแล้วนะครับ แต่นะครับการที่จะเป็นเทรนขาขึ้นหรือแนวโน้มขาขึ้นได้นั้นนะครับจำเป็นต้องมีให้ครบ 2 ข้อนะครับกฎข้อต่อไปก็คือราคามีการยก low หรือจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ห้ามขาดข้อใดข้อหนึ่งไปโดยเด็ดขาดนะครับผม การที่กราฟอยู่ในเทรนขาขึ้นต้องมีทั้งข้อ 1 และข้อ 2 นะครับอ่ะอันนี้คือ high ยกนะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยนะครับว่า low นะครับของมันเนี่ย low ของมันนะครับตรงนี้ Low ของมันเนี่ย มีการยกสูงขึ้นด้วยหรือไม่นะครับนี่ถ้า low ยกสูงขึ้นตาม high นะครับผมแบบนี้นะครับมีทั้ง high ยกนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็มีทั้ง low ยก low ยกแบบนี้นะครับ ถ้า high ยก low ยกแบบนี้นะครับเข้ากฎทั้ง 2 ข้อ ดังนั้นถือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับและเมื่อเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยแสดงว่ากราฟในขณะนั้นนะครับแรงซื้อนะครับได้เข้ามาควบคุมตลาดนะครับ ดังนั้นเมื่อแรงซื้อเข้ามาควบคุมตลาดสิ่งสำคัญก็คือ การย่อลงนะครับของกราฟเนี่ยเมื่อเราพบการย่อลงปุ๊บนี่นะครับให้เราหาโอกาสนะครับ หาจังหวะเข้าไปหาสัญญาณเพื่อเปิดออเดอร์ buy ขึ้นไปตามเทรนด์นะครับเพื่อหวังให้กราฟเนี่ยทำ high ใหม่ตามเทรนด์ขาขึ้นของมันนั่นเองนะครับอย่าลืมนะครับสิ่งสำคัญเมื่อพบเทรนด์ขาขึ้นการย่อลงเนี่ยหาจังหวะ buy ขึ้นไปตามเทรนด์ไม่ใช่สัญญาณ sell นะครับอย่า sell นะครับเป็นไปได้เนี่ยอย่าพยายาม sell ในเทรนด์ขาขึ้นเด็ดขาดเพราะว่าจะเป็นการสวนแนวโน้มนะครับและจะทำให้เรามีโอกาสขาดทุนมากขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะอันนี้ก็คือ up trend นะครับอย่าลืมนะครับ up trend ต้องประกอบไปด้วย 2 ข้อคือราคา สร้าง high ที่สูงขึ้นและมี low ที่ยกสูงขึ้นเช่นกันนะครับขาดข้อใดข้อหนึ่งไปไม่ได้นะครับผมถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยถือว่าไม่ใช่ up trend นะครับก็ประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับเรามาดู downtrend หรือแนวโน้มขาลงกันบ้างนะครับแนวโน้มขาลงนะครับมีกฎอยู่ 2 ข้อเช่นเดียวกับ up trend นะครับข้อที่1นะครับนั่นก็คือราคากด low นะครับต่ำลงเรื่อยๆนะครับผม ก็คือข้อนี้ ตรงนี้นะครับผมการที่จะเป็นเทรนขาลงได้นั้นนะครับ ราคานะครับต้องมี low ที่ต่ำลงเรื่อยๆ low คือตรงไหนคือตรงนี้นะครับคือจุดต่ำสุดของกราฟเนี่ยเขาจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับแบบนี้นั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็คือกฎข้อแรกของเทรนขาลงอย่าลืมนะครับการที่จะเป็นเทรนขาลงได้ก็ต้องมีครบทั้ง2ข้อนะครับข้อที่2ก็คือราคานะครับมีการกด high ต่ำลงเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับ เปลี่ยนสีสักหน่อย บริเวณนี้นะครับ ข้อ2นะครับคือการกด high ต่ำลงเรื่อยๆนะครับนี่ high นะครับคือจุดสูงสุดนั่นเองนะครับจุดสูงสุดเนี่ยต่ำลงเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับอันเนี้ยเมื่อมีครบ2เงื่อนไขนะครับ2กฎแบบนี้2ข้อแบบนี้นะครับผมแสดงว่ากราฟอยู่ในเทรนด์อะไรครับเทรนด์ขาลงหรือ downtrend นะครับเมื่ออยู่ใน downtrend ปุ๊บนะครับเราจะบ่งบอกได้ว่ากราฟณขณะนั้นนะครับมีแรงขายเข้ามาควบคุมตลาดนะครับเมื่อแรงขายเข้ามาควบคุมตลาดเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเมื่อเราเจอ downtrend เมื่อเราเทรดใน downtrend นะครับนั่นก็คือเมื่อเจอการดีดขึ้นนะครับเมื่อเจอการดีดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราต้องหาจังหวะเปิดออเดอร์ sell บริเวณนี้นะครับ หาจังหวะเปิดออเดอร์ sell นะครับเพื่อคาดหวังให้กราฟเนี่ยลงไปทำ low ใหม่นะครับหรือจุดต่ำสุดใหม่ตามแนวโน้มขาลงของมันนั่นเอง นะครับ อย่าไป buy โดยเด็ดขาดนะครับ ไม่ใช่จังหวะ buy ไม่ใช่จังหวะที่ได้เปรียบในการ buy นะครับ เอาจริงแหละ ถ้าเราเรียนลึกเข้าไปเนี่ยมันสามารถ buy สวนเทรนได้ แต่ว่า นะครับมือใหม่เนี่ยผมจะไม่แนะนำให้ buy นะครับ เมื่อพบว่ากราฟอยู่ใน downtrend เนี่ยธรรมชาติของมันเนี่ยเมื่อ low ต่ำลง high ต่ำลงนะครับ ถือว่าอยู่ใน downtrend เมื่ออยู่ใน downtrend เราก็หาจังหวะเด้งเพื่อ sell ลงมาตามขาลงก็แค่นั้นนะครับ เน้นประมาณนี้ไว้ดีกว่านะครับ เล่นปลอดภัยเอาไว้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ downtrend เรามาดูแนวโน้มประเภทสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือแนวโน้มออกข้างหรือ sideway นั่นเองนะครับ sideway เนี่ยจะเรียกว่าแนวโน้มก็ไม่สามารถเรียกได้เต็มปากนะครับ เพราะว่ามันคือสภาวะไร้ทิศทาง ไร้แนวโน้มนั่นเองนะครับ sideway คืออะไรนะครับ sideway ก็คือ การที่ตลาดนะครับไม่สามารถทำจุดสูงสุดใหม่ หรือไม่สามารถทำจุดต่ำสุดใหม่ที่มันเป็นเทรนได้นะครับ หรือก็คือเทรนขาขึ้นเนี่ยไม่มีครบทั้ง 2 ข้อนะครับ เทรนขาลงเนี่ยไม่ทำกฎครบทั้ง 2 ข้อนะครับ เมื่อมันมีแค่ข้อใดข้อหนึ่ง เราจะถือว่ากราฟขณะนั้นอยู่ในสภาวะ sideway ซึ่ง sideway เนี่ยมันคือช่วงตลาดเตรียมเลือกทางนะครับ ไม่ใช่ทั้งขาขึ้น ไม่ใช่ทั้งขาลงนะครับ การจัดเทรดใน sideway เนี่ยเมื่อเจอ sideway เนี่ยให้เราตีกรอบนะครับ ให้เราตีกรอบบนกรอบล่างนะครับ ใกล้กรอบบนเราก็ sell SL อยู่ด้านบนนะครับ ใกล้กรอบล่างเราก็ buy SL อยู่ด้านล่างนะครับ เล่นในกรอบแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ การที่จะเล่นใน sideway เนี่ยมีแค่นี้นะครับ แต่นะครับแต่ เรื่อง sideway เนี่ยผมจะไม่ลงลึกเพราะว่าผมได้ทำคลิปเอาไว้แล้วนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องการเทรดใน sideway ไว้แล้วในช่องนี้นะครับ ช่อง 1trader เนี่ยให้ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ แต่ว่าในวิดีโอนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ลงลึกเกี่ยวกับ sideway มากนัก ให้เรารู้ไว้ก็พอว่าถ้ามันไม่เป็นขาขึ้นนะครับ ถ้ามันไม่ครบ 2 ข้อทั้งกฎขาขึ้น หรือกฎขาลงเนี่ยมันจะถูกยกมาเป็นสภาวะเตรียมเลือกทางหรือ sideway ทั้งหมดนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ sideway โอเคครับ เมื่อเราเรียนรู้นะครับเรื่องเทรนครบทั้ง 3 ประเภทแล้วนะครับ ทั้งขาขึ้นขาลงและ sideway นะครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องเอานำความรู้นะครับ ทั้งขาขึ้นขาลงและ sideway เนี่ยมาใช้วิเคราะห์กราฟนะครับ แต่นะครับเราจะมองจาก time frame ไหนล่ะในเมื่อกราฟนะครับมีตั้งหลาย time frame ทั้ง day H4 H1 M30 M15 นะครับ M5 M1 นะครับผมขอบอกแบบนี้นะครับว่าเราจะต้องไล่นะครับตั้งแต่ time frame ใหญ่ลงไปนะครับ ไล่ดูตั้งแต่ time frame day time frame H4 time frame H1 นะครับ3 time frame นี้คือ 3 time frame หลักๆนะครับที่ผมใช้ดูเทรนด์นะครับผมถามว่า ทำไมนะครับเราต้องมองแบบ multi time frame ด้วยนะครับ เพราะว่าแต่ละ time frame นะครับสามารถมีเทรนด์ที่แตกต่างหรือเหมือนกันก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเรา มองใน time frame H1 นะครับว่าเป็นเทรนขาขึ้นดังภาพนี้นะครับผมอ่ะภาพนี้นะครับ H1 เนี่ยเรามองเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเดี๋ยวผมตีรวมๆให้นะครับชุดนี้นะครับขึ้นนะครับลงนะครับ ขึ้นนะครับลงแล้วก็ขึ้น ลงนะครับอ่ะ นี่ชุดนี้นะครับคือเทรนของ time frame H1 นะครับทีนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่านะครับถึงแม้ว่า H1 เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่ M15 ด้านล่างนะครับถ้าเราตัดมาเฉพาะช่วงที่ผมวงกลมที่ผมสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับมันจะเป็นเทรนขาลงใน time frame M15 นะครับตั้งแต่ตรงนี้ นะครับนี่ชุดนี้นะ ชุดนี้นะครับอันนี้คือเทรนขาลงในเทรน M15 ใน time frame M15 นะครับดังนั้นเนี่ยถึงแม้ H1 นะครับ H1 เป็นเทรนขาขึ้นนะครับเทรนขาขึ้นควรจะรอย่อ buy ถูกไหมครับรอย่อเพื่อ buy นะครับผมแต่ถ้าเราซูมเข้าไปใน time frame M15 เนี่ยและเราเล่นแค่จังหวะช่วงเล็กๆตรงนี้เนี่ยและเราบอกว่า M15 อยู่ในเทรนขาลงแค่ตรงนี้เนี่ยได้ไหมนะครับได้นะครับได้เช่นกันนะครับถือเป็นการสวนเทรนไหม เป็นการสวนเทรน H1 นะครับแต่เป็นการตามเทรนของ M15 นะครับแบบนี้เนี่ยแบบไหนถูกนะครับเราจะเล่น buy หรือเล่น sell นะครับไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับผมต้องบอกแบบนี้นะครับว่าถึงแม้จะสวนเทรน H1 แต่เราเล่นตามเทรนใน M15 นะครับถ้าเราเลือกที่จะ sell นะครับเราก็ต้องตั้ง SL ไว้ด้วยเทรนใน M15 นะครับSL เนี่ยก็อยู่บนนี้นะครับแล้วก็ sell ตามเทรนลงมาด้านล่างแค่นี้เองนั่นเองนะครับผม แต่ถ้าเล่นตามเทรน H1 เนี่ยก็ตั้ง SL ตามเทรน H1 ไปนะครับเล่นตรงไหนก็ตั้ง SL จากโครงสร้างเทรนใน time frame นั้นนะครับถ้าเรารู้เรื่อง multi time frame แล้วเนี่ยมันจะไม่มีคำว่าสวนเทรนนะครับเอาเป็นว่าเราเล่นในเทรนของ time frame ไหนเราก็ใช้โครงสร้างของ time frame นั้นในการตั้ง SL นั่นเองนะครับอ่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับพูดมาแล้วนะครับเราก็ไปดูกราฟจริงกันนะครับว่าเราจะดูเทรนยังไงนะครับใน time frame day H4 H1 นะครับอย่างที่ผมพูดไปนะครับในกราฟจริงนะครับผมอ่ะไปดูกันนะครับผมจะขอยกตัวอย่าง การดูเทรนในแผนเมื่อวานนะครับวันที่ผมอัดวันนี้นะครับเป็นวันที่15มกรานะครับเดี๋ยวผมจะย้อนไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานเป็นวันที่14มกราคมนะครับผมให้แผนทองคำเป็นแผน buy แผนนี้นะครับผม ถามว่าทำไมถึงให้ buy นะครับเพราะว่า day H4 H1 ก็เป็นเทรนขาขึ้นนะครับทั้ง3 time frame เลยอย่างที่ผมบอกนะครับเวลาดูกราฟเวลาวิเคราะห์กราฟเราจะวิเคราะห์ตั้งแต่ day นะครับ H4 แล้วก็ H1 นะครับผมจะใช้3 time frame นี้นะครับเป็น main หลักในการวิเคราะห์กราฟและเข้าออเดอร์นะครับผมเราจะไปดูตั้งแต่ time frame day เมื่อวานกันเลยนะครับ ไปดู time frame day เมื่อวานก่อนนะครับอันนี้ต้องจำนะครับการดูเทรนเนี่ยเราจะต้องดูทั้ง3 time frame แบบนี้นะครับ ถ้าอยากที่จะหาจุดเข้าได้คมๆแม่นๆนะครับ เรามาดูเทรนกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอลบกราฟออกก่อนนะครับลบเส้นออกก่อนปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ โอเค อันนี้เนี่ยผมตัดภาพให้เหลือแค่กราฟเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเนี่ยวันที่ 14 มกรานะครับ 14 มกราเนี่ยเราอยู่ในภาพนี้นะครับผมก่อนที่จะทำแผนนี้ขึ้นมาเนี่ยกราฟเรายังไม่เกิดนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละ อยู่บริเวณนี้แหละนะครับ ย้อนกลับไปนะครับผมเริ่มจาก time frame day ก่อนนะครับ time frame day เนี่ยเราย้อนกลับไปดูกฎนะครับ day เนี่ยอยู่ในเทรนอะไรนะครับอยู่ในเทรนขาขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าผมย้อนไปดูนะครับเทรนขาขึ้น เห็นไหมครับ ราคาต้องประกอบด้วยกฎ 2 ข้อ คือราคายกสูงขึ้นและเอ้ยราคา high นะครับยกสูงขึ้น แล้วก็ราคา low เอ้ยราคา low นะครับยกสูงขึ้นนะครับ2ข้อนี้ ถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งไปเนี่ยถือว่าไม่ใช่เทรนขาขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วกราฟนี้นะครับกราฟทองคำเนี่ยเห็นชัดเลยใช่ไหมครับ เราไม่ต้องดูตั้งแต่แรกก็ได้นะครับเนี่ยนี่เราดูตั้งแต่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมดูรวมๆเนี่ยปึ๊บนะครับอ่ะดูรวมๆนะครับเดี๋ยวผมไล่ได้ตรงนี้ดีกว่านี่เดี๋ยวไม่งงนะครับผมปึ๊บอ่ะขึ้นนะครับ ลง ขึ้นนะครับ แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้นอ่ะเห็นอะไรไหมครับ ชุดนี้เนี่ยถ้าเราเลื่อนมาดูทางด้านขวานะครับ ผมเลื่อนเส้นที่เราตีไว้จากด้านซ้ายเนี่ยเลื่อนมาทางด้านขวาเนี่ยจะพบว่ากราฟเนี่ยมีการทำ high นะครับ หรือจุดสูงสุดเนี่ยที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ทำ low หรือจุดต่ำสุดที่สูงขึ้นเช่นกันนะครับ แบบนี้นะครับเมื่อ high ยก low ยกนะครับ เราก็ถือว่ากราฟนะครับเข้ากฎของเทรนขาขึ้นนะครับกฎของเทรนขาขึ้นก็คือนะครับมีการทำ high และ low ที่ยกสูงขึ้น ดังนั้นเนี่ยเราจะหาโอกาสย่อ buy ได้เปรียบกว่านะครับผมสำหรับ time frame day นะครับสำหรับ time frame day แล้วก็เมื่อเราเห็นแล้วนะครับว่า high ของมันและ low ของมันอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ต้อง mark โครงสร้างที่เป็น low ล่าสุดของมันเอาไว้นะครับ เพื่อเราจะได้รู้ว่านะครับถ้ามันจะขึ้นต่อไม่ควรที่จะ break low นี้นะครับ ก็คือตรงนี้บริเวณนี้นะครับปึ๊บบริเวณนี้ ถ้าเรารู้ว่ากราฟอยู่ในเทรนขาขึ้นแล้ว เราก็ต้องเอาเส้นแนวนอนเส้นนี้นะครับ มา mark swing low สูงสุดเอาไว้นะครับ ผมก่อนที่มันจะทำ high ใหม่เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมขอเขียนว่าโครงสร้างของ day 1นะครับ อันนี้คือ time frame day นะครับ ตราบใดที่ time frame day ไม่หลุดlow ที่สูงขึ้นนะครับ low นี้นะครับผมอ่ะมันก็ยังหาจังหวะ buy ขึ้นต่อไปได้เรื่อยๆ แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ถ้าหลุดลงมาตรงนี้ปุ๊บหมายความว่า time frame day นะครับทำลายกฎของเทรนขาขึ้นไปแล้ว และมันเข้าสู่สภาวะ sideway นั่นเองนะครับ ถ้าหลุดเส้นดำตรงนี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ย ตอนนี้ time frame day ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับผม ต่อไปเราไปดูใน time frame H4 กันบ้างนะครับ time frame H4 ของราคาเมื่อวานนะครับ วันที่ 14 มกราคมนะครับผม อยู่ในเทรนอะไรนะครับอ่ะ เวลาเราดูเทรนเนี่ยเราจะดูเฉพาะเทรนปัจจุบันนะครับ คือชุดนี้นี่เห็นไหมครับ ชุดนี้เนี่ย ถ้าเรายังไม่รู้อีกว่าเป็นเทรนอะไร ให้เราหยิบเส้นตัวนี้นะครับ ตัวเส้นทางของตัว Trading View นะครับ มาตีนะครับปึ๊บแบบนี้ ตีรวมๆครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะโอเค เมื่อเราตีเทรนแล้วนะครับใน time frame H4 เนี่ยใช้เทรนปัจจุบันชุดนี้ในการดูนะครับ เมื่อเราไม่รู้อีกว่า เทรนเป็นเทรนอะไรให้เราดึงด้านซ้ายมือนะครับ ดึงโครงสร้างด้านซ้ายมือออกมาแบบนี้นะครับ เราจะพบว่า lower high นะครับ เอ้ย higher low อยู่ตรงไหนนะครับ จุด ต่ำสุดที่สูงขึ้นคือบริเวณนี้นั่นเองนะครับโครงสร้างของมันเนี่ยมีการทำ high และ low ที่ยกสูงขึ้นนะครับ แบบนี้นะครับผม ดังนั้นนะครับ H4 อยู่ในเทรนขาขึ้น โดยมี low นะครับล่าสุดบริเวณนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยจุดที่ H4 ห้ามลงมานะครับ คือจุดนี้ นะครับ H4 เนี่ยสรุปเลยนะครับ H4 อยู่ในเทรนขาขึ้น โดยมีจุดนะครับบริเวณแนวรับที่ห้ามผ่านลงมา ถ้าจะไปต่อเนี่ยคือบริเวณนี้ นะครับ อันนี้คือ H4 โครงสร้าง H4 คือบริเวณนี้ ถ้าจะขึ้นต่อ นะครับ ก็คือย้อยลงมาตรงนี้ได้นะครับ ย้อยลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ห้ามข้ามเส้นม่วงลงไปโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าข้ามเส้นม่วงเส้นนี้ลงไปปุ๊บเมื่อไหร่ H4 ขาขึ้นพังทันทีนะครับ เข้าสู่ sideway นะครับผม ดังนั้นเนี่ย ตราบใดที่ H4 นะครับยังไม่เบรกเส้นม่วงนะครับ โครงสร้าง H4 ก็ยังถือว่าอยู่ในเทรนขาขึ้นต่อไปนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเรารู้แล้วว่า Day ขาขึ้น H4 ขาขึ้น เราไปดูใน Time Frame H1 บ้างนะครับ H1 เนี่ยอ่ะเรามาไล่กันดูนะครับ H1 อยู่ในเทรนอะไรนะครับ ไล่มานะครับปึ๊บ ตรงนี้นะครับไล่ตรงนี้ก็ได้นะครับไล่ตั้งแต่ low ชุดต่ำสุด ปึ๊บขึ้นมา ปึ๊บนะครับ ย่อนะครับขึ้น ย่อนะครับ ขึ้น นะครับผม ตรงนี้นะ ปึ๊บ อ่ะตรงนี้แหละจะตีตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะไม่ตีก็ได้นะครับ จะข้ามเลยก็ได้อ่ะผมตีให้ดีกว่าปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะโอเค กราฟเนี่ยมาจะเพี้ยนๆหน่อยนะครับ ตรงนี้เนี่ยแต่ว่านะครับมันยังถือเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราดึงมาด้านขวาแบบนี้นะครับ พบว่า ก่อนที่มันจะทำจุดสูงสุดตรงนี้เนี่ยอันนี้คือ high ล่าสุดของเมื่อวานนะครับ high ล่าสุดอยู่ตรงนี้นะครับกราฟเนี่ยมีการทำสวิงนะครับปึ๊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 บขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับแบบนี้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมถือว่า กราฟนะครับมีการทำ high นะครับที่สูงขึ้นเห็นไหมครับ high เนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นอ่ะ ตรงนี้นะครับสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้นนะครับอันนี้คือ high สูงขึ้นเข้ากฎของเทรนขาขึ้นนะครับแล้วก็ low นะครับสูงขึ้นสูงขึ้น สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นนะครับ low ล่าสุดของมันอยู่ตรงไหนนะครับ low ล่าสุดของมันอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้คือสำคัญนะครับ low ล่าสุดก่อนที่จะส่งราคาขึ้นไปทำ high สูงสุดเนี่ย low นี้สำคัญที่สุดนะครับให้เรา mark low ล่าสุดก่อนที่มันจะส่งขึ้นไปทำ high เอาไว้นะครับแบบนี้ เห็นไหมครับ mark เอาไว้นะครับอันนี้เนี่ยผมจะเขียนว่า H1 นะครับคือให้รู้ว่าตัวเองเนี่ย mark เอาไว้นะครับว่าการที่ H1 จะ ดำเนินตามดำเนินขึ้นต่อตามเทรนขาขึ้นนะครับต้องห้ามผ่านลงมาใต้เส้นสีแดงเส้นนี้นั่นเองนะครับก็คือบริเวณ 4560 นะอันนี้ผม ปัดลงมานิดนึงนะให้มันเป็นเลขกลมๆนะครับห้ามผ่าน 4560 นะครับถือว่าเทรนขาขึ้น H1 ยังไม่เสียนะครับแต่ถ้าเบรกล่ะแต่ถ้าเบรกลงมาแบบนี้ปึ้งนะครับแสดงว่าเทรนขาขึ้น H1 เนี่ยเสียนะครับถ้าเบรกลงมาเนี่ยถือว่า H1 เนี่ยเข้า sideway แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเบรกลงมาปุ๊บแล้วก็ทำ low ที่ต่ำลงแบบเนี้ยก็ถือว่ามันกลับตัวเป็นเทรนขาลงด้วยเทรนใหม่นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยณราคาเมื่อวานเนี่ยยังถือเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับถ้าไม่ผ่าน 4560 ลงมานะครับกราฟมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อไปที่บริเวณ high ใหม่ตามโครงสร้างของเทรนขาขึ้นนะครับดังนั้นนะครับนี่คือเหตุผลที่เมื่อวานนะครับผมได้เขียนบอกว่า H1 H4 และ Day ทั้งหมดอยู่ในเทรนขาขึ้นและหาจังหวะ buy ขึ้นไปนะครับ นั่นเองนะครับเพราะว่าทุก time frame อยู่ในเทรนขาขึ้นสุดท้ายเนี่ยกราฟก็สามารถปรับตัวขึ้นต่อไปที่ 4642 ซึ่งเป็นราคาโดยประมาณที่ผมให้ TP เอาไว้ได้นะครับผมแต่ว่า วันนี้เนี่ยให้เรารู้แค่นี้ก่อนนะครับว่าเทรนเนี่ยใช้แบบนี้นะครับมีการดูเทรน Day แบบนี้ H4 แบบนี้ H1 แบบนี้นะครับแล้วก็ เราดูเทรนเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ค่อยไปดูแนวรับแนวต้านและหาจุดเข้ากันอีกทีนะครับแต่สำหรับแนวรับแนวต้านและการหาจุดเข้าผมยังไม่สอนใน EP นี้นะครับ EP นี้เนี่ยเราแค่ดูเทรนให้เป็นเฉยๆนะครับอย่าลืมนะครับเราต้องไล่ตั้งแต่โครงสร้างของ Day H4 H1 นะครับและ mark จุดเอาไว้นะครับว่าการที่จะดำเนินตามโครงสร้างเทรนของแต่ละ time frame เนี่ยไม่ควรที่จะหลุดตรงไหนนะครับ แต่อย่างกราฟนี้เนี่ยสมมุติว่าในอนาคตนะครับเมื่อวานเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นไปนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยมันกลับที่จะย้อนลงมาแบบนี้ปุ๊บนี่แบบนี้ถือว่าโครงสร้างของเทรน H1 เนี่ยพังลงนะครับผมแต่ ตราบใดที่มันไม่หลุดเส้นม่วงนะครับ มันอาจจะย้อนลงมาตรงนี้นะครับ หรืออาจจะย้อนมาตรงนี้ อาจจะย้อนลงมาตรงนี้นะครับตราบใดที่ไม่เบรกเส้นม่วงนะครับ ก็ยังถือว่า H4 เนี่ยยังไม่สูญเสียโครงสร้างของเทรนขาขึ้น และมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้นั่นเองนะครับ การพังเทรนใน time frame เล็กนะครับ อาจเป็นแค่การลงไปย่อใน การไปย่อนะครับให้ลึกขึ้นนะครับ เพื่อที่จะขึ้นในตาม การพังเทรนนะครับใน time frame เล็กนะครับ อาจเป็นแค่การย่อให้ลึกขึ้นนะครับ เพื่อปรับตัวขึ้นตาม time frame ใหญ่นะครับผม ประมาณนี้ได้นะครับ ไม่ได้หมายความว่าการย่อทางเทรนใน time frame เล็กนะครับจะลงยาวแบบนี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ อาจเป็นแค่การย่อเพื่อขึ้นต่อตามเทรนใหญ่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเบรก H4 เนี่ยเบรก H4 ได้แบบนี้ก็แสดงว่านะครับมีโอกาสที่จะลงต่อได้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าลงต่อมาไม่ break day ก็ขึ้นต่อแบบนี้ได้เช่นกันนะครับ เราต้องไล่ไปดูทีละ time frame นะครับ ทีละ step นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรามาสรุปจบความรู้ของตัว EP 1 กันเลยแล้วกันนะครับ สรุป EP 1 นะครับ เทรนคือเข็มทิศของตลาดนะครับ เทรนคือเข็มทิศ เทรนนะครับคือเข็มทิศของตลาดนะครับ การที่บ่งบอกว่าเทรนขาขึ้นต้องมีกฎ 2 เงื่อนไขคือ High และ Low สูงขึ้น ขาลงต้องมี 2 เงื่อนไขคือ High และ Low ต่ำลงนะครับ Sideway เท่ากับช่วงที่ตลาดลังเลนะครับ ไม่ควรเทรดนะครับ หรือจะเทรดเนี่ยให้ไปดูคลิปที่ผมสอนเทรด sideway นะครับ เราจะตีกรอบแล้วก็ sell บนกรอบบนนะครับ แล้วก็ buy ที่กรอบล่างนะครับผมอ่ะแล้วก็เทรนเนี่ยบอกว่าเราควร buy หรือบอกว่าเราควร sell ไม่ใช่จุดเข้านะครับบอกแบบนี้นะครับผมอันนี้เน้นย้ำนะครับเทรนเนี่ยบอกว่าเราได้เปรียบในฝั่ง buy หรือฝั่ง sell แต่มันไม่ได้บอกจุดเข้าใดๆเลยนะครับ เรื่องจุดเข้าเนี่ยเราจะไปพูดถึงใน EP 3 นะครับ EP นี้ให้เรารู้ไว้ก่อนนะครับว่าเทรนนะครับบอกว่าเราควร buy หรือควร sell เท่านั้นไม่ได้บอกจุดเข้านะครับ เทรดสวนเทรนเท่ากับสู้กับแรงของตลาดโดยไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้ารู้เรื่อง multi time frame จะไม่มีคำว่าสวนเทรนนะครับ อยู่ที่ว่าเราเลือกเทรดในเทรนของ time frame ไหน ถ้า H1 เป็นขาลงเราเทรดใน time frame H1 เราก็ตั้ง SL ใน time frame H1 เหนือโครงสร้างของมันนะครับ ถ้าเราเทรดใน time frame H4 เราก็ตั้ง SL ใต้ time frame H4 นะครับ ใต้โครงสร้างของมันนะครับ ถ้าในกรณี buy นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับ EP 1 นะครับเรื่องเทรนผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะ เข้าใจนะครับ และนำความรู้ที่ได้เรียนในวันนี้นะครับ ไปใช้ประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับใน EP 2 เนี่ยอาทิตย์หน้านะครับ ในสัปดาห์หน้าเราจะไปดูกันนะครับ นั่นก็คือเรื่อง แนวรับแนวต้านนะครับ อันนี้เรื่องเทรนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยเราจะไปดูเรื่องแนวรับแนวต้านกันนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารจาก 1Trader ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง 1Trader ด้วยนะครับ